อยู่กับคุณอ๋องนะคะ คุณเอกภาวิน สุนทราภิชาติค่ะ นักกลยุทธ์อาวุโสตลาดหุ้นและอนุพันธ์นะคะ ฝ่ายกลยุทธ์การลงทุน InnovestX สวัสดีคุณอ๋องค่ะ
คุณอ๋องสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่วินแล้วก็คุณเฟิร์นสวัสดีครับครับผม
คุณอ๋องครับดูตัวเลขเมื่อวานนี้เขียวชื่นใจทีเดียวนะครับถามว่าอย่างนี้ครับว่าเมื่อวานเป็นการส่งสัญญาณว่าตลาดหุ้นไทยนี่ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วหรือยังครับ
อืม
ก็ ก็มีหลายคำถามนะครับอืมหลายหลายท่านถามเข้ามาว่า เอ่อตลาดโอ้โหมันก็ลงมาลงมาประมาณสองปีแล้วนะครับน่าถึงจุดที่แบบลุ้นเอ่อ bottom out ได้แล้วอย่างเงี้ยนะครับก็ก็ถือว่าตอนนี้ตอนนี้ใกล้ใกล้เต็มที่ละนะครับคือผมอยากจะชี้ว่าอาจจะมี มีอีกสักหนึ่งตัวแปรนะครับที่เอ่อจะเป็นจะเป็นวันวันศุกร์นะครับในส่วนของที่ประชุมแจ็คสันโฮลนะครับของประธานเฟดเนี่ยซึ่ง
อืม
ทุกครั้งเนี่ยก็จะใช้เป็นเวทีสำคัญสำหรับการส่งสัญญาณนโยบายการเงินนะครับซึ่งก็ ตอนนี้ก็คือน่าจะลด ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ละสำหรับในการประชุมเดือน เดือนกันยายนนะครับแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยคือ
อืม
คือตลาดเนี่ยจะ จะจะตอบรับเชิงบวกไหมหรือว่าจะแบบหวังไปถึงว่าจะลด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอย่างเงี้ยนะครับอันนี้มันมันจะลิงก์ไปสู่ในส่วนของ ของทั้งตัวเอ่อเงินดอลลาร์สหรัฐด้วยนะครับที่เอ่อถ้าเกิดว่าสมมุตินะสมมตินะครับถ้าเกิดว่าบอกลดแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับตลาดก็อาจจะผิดหวังก็ได้นะครับแล้วก็พอ
อืม
พอตลาดผิดหวังดอลลาร์ที่มันอ่อนเนี่ยมันก็จะกลับมาแข็งนะครับแล้วพอดอลลาร์แข็งเนี่ยบาทที่แข็งอยู่ช่วงนี้ก็จะกลับมาอ่อนเพราะฉะนั้น
อือฮึ
flow ที่เหมือนจะเริ่มดีแล้วเนี่ยมันก็อาจจะหยุดชะงักได้เหมือนกันเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าคือเสน่ห์ของของบ้านเราเนี่ยอาจจะแพ้ เพื่อนบ้านนะครับที่การเติบโต จี ดี พี ของเขาเนี่ยอย่างเราเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ ต้นๆนะครับยัง ยังแพ้สิงคโปร์ในสิงคโปร์
อืม
สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเออขณะที่แบบโอ้อินโดฟิลิปปินส์เวียดนามไม่ต้องพูดถึงนะครับคือแบบ
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ หกเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับของเราแบบ สองเปอร์เซ็นต์ ต้นๆเพราะนั้นจะดึงดูด flow เข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะ อาจจะยากถ้าเกิดเจอสถานการณ์ที่แบบเงินบาทมันไม่ได้แข็งค่าต่อเนื่องเพราะนั้น
อืม
ผมมองคืออันเนี้ยเป็นเป็นเป็นประเด็นสำคัญนะครับที่ต้องตามแต่ถ้าสมมติว่าอ่าโอเคแบบสมมติสมมตินะครับลด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอย่างเงี้ยนะครับที่เดือนกันยายนเนี่ยก็มีโอกาสดอลลาร์เนี่ยอ่อนต่อบาทแข็งค่าต่อเนื่องเนี่ยผมมองตลาดเนี่ยมีโอกาสจะเกิดอ่า bottom out แล้วนะครับหรือว่าจุดต่ำสุดเนี่ยเกิดขึ้นแล้วนะอันนี้คือประเด็นนะครับส่วนด้านของกรอบราคาเนี่ยก็ อ่าระยะเนี้ยจนถึงก่อนถึงประชุมแจ็คสันโฮเนี่ยก็คือวันนี้วันอังคารพุธพฤหัสเนี่ยผมว่ายังขึ้นได้อยู่นะครับ
อืม
มันจะไปทดสอบแนวสำคัญก็คือกรอบบนเดิมช่วง หนึ่ง พันสามร้อยสามสิบ จุด หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า จุด อันเนี้ยจะสังเกตคือ คือจุดเนี้ยขึ้นมาประมาณ สองสาม ครั้งแล้วยังไม่ผ่านนะขึ้นมาปั๊บปรับตัวลงเอาหลุด
อืมอืม
หนึ่งพันสามร้อย อีกละขึ้นมาปั๊บเอาชนหลุดลงมาอีกละถ้าเกิดรอบนี้ผ่านได้ก็จะเป็นสัญญาณทางเทคนิคนะครับ ที่บ่งบอกถึงว่าตลาดเนี่ยมันมีโอกาสจะเกิดจุดเปลี่ยนแนวโน้มได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ติดตามทั้งประเด็นก็คือประชุมแจ็คสันโฮลนะครับแล้วก็
อืม
กรอบสำคัญก็คือ หนึ่งสามสามศูนย์ หนึ่งสามสามห้า นะครับถ้าผ่านได้เนี่ยก็ตลาดน่าจะ bottom out แล้วครับผมครับ
แล้วประเด็นการเมืองล่ะคะดูเหมือนว่าจะเห็นความชัดเจนในตลาดพอสมควรเลยนะคะจากบรรยากาศการลงทุนทั้งตอนที่คุณเศรษฐาโดนถอดถอนนะคะคุณอุ๊งอิ๊งเข้ามาหรือแม้แต่เมื่อต้นสัปดาห์ที่เริ่มมีความชัดเจนเรื่องการเมืองมากขึ้นคุณอ๋องมองเรื่องนี้ส่งเซนติเมนต์เชิงบวกกับตลาดหุ้นมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ ก็อาจจะอาจจะบวกไปไปไปพอสมควรละนะครับทั้งจากวันวันศุกร์นะครับที่ พอคุณเศรษฐาพ้นตำแหน่งไปแล้วก็มีการเลือกนายกได้เร็วนะครับกว่าที่ตลาดคาดค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็วันเมื่อวานนี้นะครับก็ตอบรับเรื่องที่คุณอุ๊งอิ๊งนะครับเข้ามาเป็นนายกนะครับก็ ถัดไปเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของเรื่องของทางนโยบายหรือว่าดูแบบหน้าตาของของรายชื่อคณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็เรื่องของ นโยบาย Digital Wallet นะครับ หนึ่งหมื่น
อืม
บาทว่าจะสามารถ มีได้ต่อหรือไม่หรือว่าจะมีแบบมาตรการ อะไรเข้ามาช่วยเหลือหรือกระตุ้นการบริโภคก่อนไหมนะครับในช่วงระยะ สั้นๆเนี้ยนะครับถ้ามีเนี่ยก็น่าเป็นปัจจัย หนุนได้นะครับว่าถัดไปมองน่าจะเป็นเรื่องของตัวนโยบายนะครับที่จะช่วยหนุนภาพตลาดได้ครับผม
อืม
ครับคุณอ๋องครับทีนี้เราประมวลกันมาหมดแล้วเนี่ยในเรื่องกลยุทธ์การลงทุนท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้รวมถึงหุ้นที่คุณอ๋องแนะนำในตลาดบ้านเรามีอะไรบ้างครับ
ครับ <coughs> ถ้า ถ้าถ้าเป็นภาพ กลยุทธ์เนี่ยนะครับก็จริงๆเนี่ยคือคือสมมตินะสมมติสมมติว่าตลาดยังไม่ bottom นะครับปรับตัวลง ต่อเนี่ยนะครับก็เป็นโอกาสในการซื้อเพราะว่ายังไงเราก็มองเป็นเป็นปลายรอบแล้วแล้วก็เชื่อว่าในไตรมาสสี่เนี่ย ก็ภาพการปรับตัวขึ้นของตลาดเนี่ยน่าจะได้เห็นแล้วก็ต่อเนื่องถึงปีหน้าเลยนะครับตลาดจะเป็น ขาขึ้นที่ค่อนข้างชัดละนะครับก็เป็นโอกาสในการซื้อสะสมเมื่ออ่อนตัวโดยเฉพาะภาพของการที่เซ็ตปรับตัวลงแรงๆเนี่ยเป็นโอกาสซื้อนะครับ
อืม
หรือถ้าเกิดจะเล่นตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะของการ selective ก็ได้นะครับซึ่งเราก็มีหุ้นที่แนะนำอยู่อยู่สักประมาณสามธีมด้วยกันนะครับธีมแรกก็จะเป็น ภาพของ earning play นะครับแล้วก็มูลค่าหุ้นยังไม่แพงนะครับจะมีในส่วนของตัว Gulf Energy นะครับตัว ที ยู นะครับ โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับแล้วก็ธีมที่สองเนี่ยจะเป็นที่เป็นปันผลนะครับ เราก็ ช่วงนี้เป็นช่วงของการประกาศตัวปันผลด้วยจะมีปันผลระหว่างกาลเยอะนะครับแล้วก็เลือกหุ้นที่แบบ ตัวยิวเนี่ยสักประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ สำหรับการจ่ายปันผลสำหรับผลการงานในครึ่งปีแรกนะครับก็จะมี ในส่วนของตัวบางจากนะครับแล้วก็ตัว ที ยู ที่เราแนะนำนะครับกลุ่มที่สามเนี่ยจะเป็นเดี๋ยวช่วงปลายปีละนะครับก็จะมีคาดเม็ดเงินตัวกองไทย อี เอส จี เข้ามาจากการที่มีการ ผ่อนคลายเรื่องในส่วนของหลักเกณฑ์นะครับให้น่าดึงดูดมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะตอบรับนะครับแล้วก็มีเม็ดเงินเข้ามานะครับก็กลุ่มที่ดูว่าจะเป็นเป้าหมายของกองเนี้ยนะก็จะมีอย่างพวกเอ่อ Advance นะครับ เอ โอ ที เอ่อ บี บี แอล ซี พี โอ เค ที บี นะครับก็จะเป็นสักสามธีมที่เราแนะนำลักษณะของการ selective buy หรืออ่อนตัวอ่อนเป็นโอกาสในการซื้อครับผมครับ
ได้ค่ะ มีข้อควรระวังฝากไว้ให้กับนักลงทุนทิ้งท้ายไหมคะ
ก็ คือตลาดก็เหมือนยังผันผวนอยู่นะคือแล้วก็เราเราก็มองเรื่องของ อ่าสิ่งที่เราแบบอาจจะไม่ได้คาดคิดมันก็อาจจะเกิดขึ้นเข้ามาอย่างอย่างเช่นภาพว่าการเมืองว่าภาพต่อไปจะเป็นยังไงจะเกิดเหมือนเคสกรณีคุณเศรษฐาหรือเปล่าหรือว่า
อืม
ภาพของดอกเบี้ยเอ่อ อาจจะลดแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ได้ลดเอ่อดังที่ตลาดคาดการณ์มันมีความเสี่ยงความผันผวนนะครับอาจจะเน้นภาพของ ของในเชิงตั้งรับดีกว่านะฮะการไล่ราคาบางทีแล้วคือเหมือนเหมือนซื้อซื้อแพงอย่างเงี้ยแล้วก็เรา เอ่ออาจจะไม่ได้เปรียบเท่าที่ควรนะครับก็เน้นภาพของลงมาเป็นโอกาสในการซื้อแต่ว่าแดงๆอ่ะลงมาแรงๆอย่ากลัวแล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือตลาดเนี่ยก็ใกล้ใกล้บอททอมเต็มที่แล้วนะครับก็เป็นโอกาสในการซื้อครับผมเน้นเชิงตั้งรับครับ
อืม ค่ะ
อ่ะชัดเจนมากขอบคุณคุณหนองมากนะครับสวัสดีครับคุณหนองครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
คุณหน่อยภวินสุนทราพิชาตินะคะ จาก InnovestX นะคะ ก็มาเจาะลึกหุ้นไทยเสมอนะคะ ก็ดูเหมือนนะคะ ใกล้จุดต่ำสุด แต่ว่ายังวางใจไม่ได้นะคะรอแจ็คสันโฮปลายสัปดาห์นี้นะคะ
อืม
แล้วก็รอการประชุมเฟดว่าตกลงจะลดแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดอาจผิดหวังได้กลับไปอีกด้านหนึ่งได้เหมือนกันนะคะ หรือลด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่หลายคนอยากให้เป็นได้หรือไม่นะคะ ส่วนหุ้นไทยน่าจะขึ้นต่อนะคะ ก่อนแจ็คสันโฮเนี่ย หนึ่งสามสามศูนย์ หนึ่งสามสามห้า น่าจะได้เห็น ถ้าผ่านได้อาจจะเปลี่ยนทิศเพราะว่าหลายรอบผ่านไม่ได้สักทีนะคะการเมืองก็คงต้องรอดูความชัดเจน ดูคอรมอดูนโยบาย แล้วก็ตลาดหุ้นไตรมาสสี่น่าจะไปได้ต่อนะคะ Earning Play ได้ Dividend ได้ ไทย อี เอส จี ได้ตั้งรับดีกว่าอย่าไล่ราคาค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราลองมาดูนะครับกำไรของบริษัทจดทะเบียนบ้านเรานะครับในช่วงนะครับครึ่งปีแรกนี้เนี่ยเราเติบโตขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้บจเองมีมีกำไรรวมเนี่ยห้าแสนกับ
อืม
สามหมื่น ล้านบาทแล้วนะครับก็มีความหมายว่าในปีนี้มีโอกาสในการที่จะเติบโตแล้วก็มีกำไรทะลุหลักหนึ่งล้านล้านบาทแล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีๆที่แทรกอยู่ท่ามกลางข่าวที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับฝากกด
อืม อืม <laughs>
subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ